เรียกว่าจู่ๆก็งานเข้าสำหรับนักร้องสาวตั๊กแตน ชลดา ที่ออกงานโชว์พลังเสียงให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบสดๆ ในของดีเมืองแคนจากขอนแก่นสู่เมืองกรุง ขอนแก่น Best เมื่อวันที่ 14 กค ที่ผ่านมา หลังจากที่มีคลิปถูกเผยแพร่ออกมาทางโซเชียล บอกได้เลยว่ากลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันที หลังชาวเน็ตไม่ได้โฟกัสที่การร้องเพลง แต่ดันไปโฟกัสที่หุ่นของตั๊กแตน ชลดา พร้อมวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ อาทิ ตั๊กแตนมาแทนที่ทาทายัง ทำไมตั๊กแตนมาถึงขนาดนี้ ป่วยเปล่าคะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เห็นช่วงหนึ่งเธอผอมลง แล้วพอมาเห็นอีกทีเธอเปลี่ยนไป แค่ตกใจ ฮะ ขยี้ตาตั้งหลายที ใช่ตั๊กแตนจริงไหม เข้าวงการแรกๆ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ไหวอะ ต่อให้เสียงดีแค่ไหน ทุกคนก็อยากเห็นนักร้องใส่ชุดสวยๆ เป็นต้น ต่อมายังมีชาวเน็ตอีกฝั่งที่เสียงแตก คอมเมนต์ตอบกลับแทน โดยขอชื่นชมในความน่ารักของตั๊กแตนทันที คนมันมีความสุขเนาะ มีเงินมีกิน ติหุ่นเขาอยู่ได้ เขาเป็นนักร้องไม่ใช่นางแบบ เราผู้หุ่นแบบตั๊กแตน น่ารักปุ๊กปิ๊กจะตาย โนสน no care ค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กค่ะ คนสวยไม่จำเป็นต้องผอมเสมอไปค่ะ แบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่กล้าว่าใครหรอก ขนาดเรายังลดไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม งานนี้ตั๊กแตนก็ไม่ได้ดูเครียดหรือซีเรียสอะไรกับดราม่าที่เกิดขึ้น เพราะเจ้าตัวเองก็ได้มีการแชร์โพสต์ข่าวดังกล่าวมาหน้า Facebook ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย